ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะครับ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอยู่กับผมสวัสดิ์เกลือพิมายนะครับผม นะฮะ วันนี้ก็มีเหตุการณ์ นะครับผมอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งไม่เว้นแต่ละวันนะครับผม อันนี้ก็ เหตุเกิด อยู่อยู่ที่ สถานีตำรวจภูธรอุดรธานีนะครับเขตรับผิดชอบนะครับผม นะฮะรถนะครับ รถยนต์นะชนคนข้ามถนนเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม อยู่ถนน บริเวณหนองแกนะฮะตำบลหนองนาคำอำเภอบ้านอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม นะฮะ เราไปดูเหตุการณ์นะครับเราไป พร้อมๆกันกับ เรื่องเล่า ข่าวบ้านผือนะครับผมไปด้วยกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผืออยู่กับผมสวัสดิ์เกือพิมายนะครับวันนี้ก็ มีหลายเหตุการณ์นะครับรถชนกัน นะครับผมนะไม่เว้นแต่ละวันในช่วงจะปีหกแปดนี่นะครับผม นะฮะ อันนี้ก็เช่นกันนะครับผมรถยนต์ชนคนข้ามถนนเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด นะครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธร ศูนย์วิทยุ ร่มโพทองสถานีตำรวจภูธร นะครับเมืองอุดรธานีนะครับได้รับแจ้งเหตุรถจากพลเมืองดีนะครับรถยนต์ นะฮะรถยนต์เก๋ง นะครับ รถยนต์เป็นเก๋งนะครับชนคนข้ามถนนบริเวณหนองแกตำบลนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะฮะ ก็เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเสร็จเรียบร้อยก็รุดไปที่เกิดเหตุพร้อมหน่วยกู้ภัยนะครับ จึงได้แจ้ง นะฮะ ร้อยอ่าร้อยตำรวจโทหญิงนะครับวิภาวดี จิตพดุงนะครับ จิตพดุงวิทย์นะครับ นายร้อยเวรรุดไปตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตนะฮะอาจทราบชื่อภายหลังว่านายธีรพงศ์ คุ้มด้วงอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะฮะอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่สี่ ตำบลหนองนาคำ นะฮะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผมได้เสียชีวิตคาที่นะครับ นะฮะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมเอ่อแล้วก็ จึงนำผู้เสียชีวิตไปเก็บไว้ที่ นิติเวชโรงพยาบาลศูนย์อุดรเพื่อ อรอญาติ ต่อไปนะครับผมภาพข่าวพิทักษ์เชิดพานิชนั่นเองเราไปดูภาพเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้น ที่ตำบลหนองนาคำนะครับผมบริเวณหนองแกนะครับ เจออะไรครับผม นี่นะครับ ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับนี่ก็ร้อยอันนี้ก็ร้อยตำรวจโทหญิงวิภาวดีจิตพดุงวิทย์นะครับผมนายร้อยเวรรุดไปตรวจสอบนะผู้เสียชีวิตนะครับผมนะฮะร่วมชันสูตรพลิกศพกับ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะครับผมนะเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็นำร่างผู้เสียชีวิตนี้ไปเก็บไว้ที่ นิติเวชโรงพยาบาลอุดรธานีเพื่อให้ญาติมารอรับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนั่นเอง นะครับ แล้วก็มาดูนี่ก็แล้วกันนะครับผม นี่นะครับ รถชนคนข้ามถนนเสียชีวิตหนึ่งรายคืนวัน พฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจศูนย์วิทยุล่มโพทองสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งเหตุรถเก๋งชนคนข้ามถนนเสียชีวิตนะฮะอ่าบริเวณหนองนาแกอ่าหนองแกตำบลหนองนาคำ นะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นะจากนั้นก็ร้อยตำรวจโทหญิงวิภาวดี จิตพดุงวิทย์นะครับนายร้อยเวรรุดไปที่ไปตรวจสอบนะครับผม นะฮะมีชายหนึ่งรายเสียชีวิตขาดที่นะฮะอยู่ที่ถนน นะครับอ่า ก็ทราบชื่อภายหลังครับ นายธีรพงศ์คุ้มด้วง อายุ สี่สิบเอ็ด ปีบ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ นะ ก็ พนักงานสอบสวนนะครับผมร่วมกับ เจ้าหน้าที่แพทย์เวรโรงพยาบาล นะครับผมได้ ชันสูตรพลิกศพเรียบร้อยแล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตไปเก็บไว้ที่นิติเวชโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนั่นเองนะครับ นะภาพเหตุการณ์เกิดขึ้น นะครับผมนะมาดูภาพนี้นะครับ นี่นะครับผม นะฮะ นี่ก็มาช่วยโอ้โหนะครับตกถนนเลยนะครับผม นะฮะ ก็ช่วงนี้ช่วงจะปีใหม่นะครับผมเหตุเกิด อ่านะครับ อ่ารถชนรายวันเหตุรายวันเลยนะครับผม ครับ ก็ทางเรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็นำมาออกอากาศนะครับ เออ นะฮะในครั้งนี้นะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคม ผู้เห็นเหตุการณ์ นะครับผม นะครับเวลาต่อมาก็ ร้อยตำรวจโทหญิงวิภาวดีจิตพดุงวิทย์นะนายร้อยเวร นะครับได้ ถ่ายรูปนะครับลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน นะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใครผิดใครถูกนะครับต้องสอบปากคำ ผู้ที่ขับรถเก๋งคันนี้นะครับไปสอบปากคำ หาข้อเท็จจริง เหตุเกิดรถชน คนข้ามถนนเสียชีวิตในครั้งนี้นะครับผม นะฮะ ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมนะขอแสดงความเสียใจ กับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ ก็ก็ไม่อยากให้เกิดแต่มันก็ต้องเกิดขึ้นมานะครับผมก็เกิดขึ้นมาก็ คนไอ คนที่ขับรถเก๋งก็รับผิดชอบนะครับผมไม่หนีนะครับ ข้ามถนนเสียชีวิตคาที่เลยนะครับผม นะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติผู้เสียชีวิตด้วยครับผมนะฮะ ครอบครัวคุ้ม ด้วงนะครับผม คือครอบครัวนายธีรพงศ์นะครับธีรพงศ์คุ้มด้วงอายุสี่สิบเอ็ดปีนั่นเองนะครับผม นะฮะ ราษฎร ตำบลราษฎรนะครับ อยู่ที่ตำบลนาแกนะครับบ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่สี่ตำบลนาแก ตำบลนาคำนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผม สนับสนุนโดย นะครับ สนับสนุนโดยห้องเสื้อนะครับผมวราพรรับตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีชุดแบบฟอร์มชุดทำงานและชุดไทยครบวงจร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นั่นเองนะครับ แล้วก็ ห้องภาพดีเจใจเอ๋ขาดถ่ายรูปด่วนไทยเอกสารสีขาวดำ เข้าเล่มสันเจียวสันกาวนะครับขยายรูปล้างรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพด้วยนะครับครบวงจร ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด แล้วก็แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับขายแคนตัสปีกส่งอาศูนย์รวม ทุกสายพันธุ์นะอย่างครบวงจรอยู่ที่ห้องเสื้อวราพรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับผม นะสนใจลงสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ อ่า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นั่นเองนะครับวันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยว YouTube บ้านผือทีวีนิวนะครับแล้วก็เว็บไซต์บ้านผือทีวีนิวที่เขียนที่ Google ได้เลยนะครับบ้านผือทีวีนิวภาษาไทยนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ นะฮะ วันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ อ่าพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ ห้องเสื้อวราภรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือถ่ายรูปด่วนถ่ายเอกสารสีขาวดำครบวงจร แคนตัสลุงเอ๋บ้านผือศูนย์รวมแคนตัสตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภู